ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เดือดระอุค่ะ ทัวร์ไทยแห่ลงเฟซบุ๊กนายกอิ๊ง ลั่นเดือดทำไมต้องแถลงเหมือนกลัวเขมรโกรธ ชาวไทยจำนวนมากแห่ลงถล่มเฟซบุ๊กนายกอิ๊ง หลังโพสต์แถลงประเด็นข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาเหมือนกลัวเขมรโกรธ สืบเนื่องมาจากกรณีชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนระอุอยู่นะคะ กัมพูชากำลังช่วงชิงความได้เปรียบค่ะเรื่องดินแดนพิพาททั้งที่หลายๆพื้นที่ก็ชัดเจนนะคะว่าเป็นพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทย แต่ว่ารัฐบาลกลับไม่ตอบโต้ด้วยการแถลงให้ชัดเจน หรือหากว่ามีการแถลงเนี่ยก็มักจะช้ากว่ารัฐบาลกัมพูชาอยู่หลายก้าวค่ะทำให้เกิดความสับสนแล้วก็เกิดการตั้งคำถามเพราะว่าทำไมรัฐบาลไทยถึงขยับตัวช้ากว่ากัมพูชาอยู่ตลอด โดยเฉพาะในการประชุม JBC ที่ผ่านมาค่ะ กัมพูชาแถลงในทันทีหลังจากจบการประชุมว่าไทยกัมพูชายอมรับแผนที่ 1:200,000 ซึ่งสร้างความมึนงงให้กับคนทั้งประเทศค่ะ ก่อนที่ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศจะออกมาเคลื่อนไหวนะคะในเวลา 20:57 น.ว่าเป็นความเข้าใจผิดโดยมีรายละเอียดบอกว่าตามที่เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศขอชี้แจงและยืนยันว่าการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ครั้งที่ 6 ที่จัดขึ้นระหว่าง 14-15 มิถุนายน 68 ณ กรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงเมื่อบ่ายวันนี้คือ 15 มิถุนายน 68 มิได้มีการหารือในประเด็นที่กัมพูชาจะนำพื้นที่ 4 จุดเข้าสู่การพิจารณาของ ICJ โดยมิได้มีการหารือในประเด็นแผนที่ 1:200,000 คณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีนตามที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างแต่อย่างใด ล่าสุดวันที่ 16 มิถุนายนค่ะ เวลาประมาณ 15:48 น.ทางด้านของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็โพสต์ Facebook ชี้แจงถึงประเด็นต่างๆในชายแดนไทยกัมพูชานะคะ มีรายละเอียดบอกว่าจากจุดเริ่มต้นสถานการณ์ไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 68 ดิฉันและทุกหน่วยงานภายใต้รัฐบาลไทยยึดหลักสันติวิธีในการแก้ปัญหาโดยการเจรจาตามกรอบทวิภาคีทั้งในระดับผู้นำรัฐมนตรีและกองทัพดำเนินการทุกอย่างตรงไปตรงมาค่ะเพื่อรักษาบูรณภาพแห่งดินแดนปกป้องอธิปไตยสร้างสันติภาพตามแนวชายแดนเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ การเจรจาของรัฐบาลไทยเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติสากลระหว่างประเทศ ผ่านช่องทางการสื่อสารทางการของรัฐ งดเว้นการสื่อสารรายวันผ่านช่องทางอื่นๆ ไม่ยั่วยุหรือท้าทาย ไม่สร้างความคลาดเคลื่อน เพื่อให้เกียรติมิตรประเทศคู่เจรจา รักษาบรรยากาศคลี่คลายความขัดแย้ง และก็ไม่ส่งผลต่อสถานการณ์ทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ดิฉันขอย้ำว่ารัฐบาลไทยไม่เคยออกคำสั่งปิดด่านชายแดนค่ะ สิ่งที่ดำเนินการอยู่ก็คือการกำหนดเวลาเปิดปิดด่านจากมติที่ประชุมสมช.ซึ่งมอบอำนาจให้กองทัพพิจารณาเพื่อป้องกันผลกระทบจากการเคลื่อนไหวของกำลังทหารและอาวุธที่ใช้ปฏิบัติการในระยะไกลของฝ่ายกัมพูชา ไทยจึงจำเป็นต้องกำหนดเวลาเปิดปิดด่านเป็นการชั่วคราวเพื่อรักษาความปลอดภัยของประชาชน ซึ่งมาตรการนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้หากสถานการณ์เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ที่ผ่านมาการประชุมในกรอบ JBC ผ่านไปด้วยดี แม้ยังมีข้อเห็นแตกต่างกันของทั้งสองฝ่าย แต่เพื่อรักษาแนวทางการเจรจา รัฐบาลไทยจึงเสนอให้มีการประชุมในกรอบ RBC ซึ่งเป็นระดับผู้นำกองทัพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความตึงเครียดให้ทั้งสองฝ่าย มีการปรับกำลังในพื้นที่เผชิญหน้าให้กลับมาเหมือนเมื่อปี 2567 ส่วนกรณีที่รัฐบาลกัมพูชาจะเดินหน้านำ 4 พื้นที่พิพาทเข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ดิฉันขอยืนยันว่า ประเทศไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกและไม่เข้าร่วมกระบวนการดังกล่าว เพราะรัฐบาลเชื่อมั่นในกลไกทวิภาคีที่มีความจริงใจของทั้งสองประเทศ คือแนวทางที่มีประสิทธิภาพและคาดหวังผลสำเร็จได้ ขณะนี้ก็ได้มีการตั้งคณะทำงานทีม thailand ดำเนินการใดๆที่จะมีผลกระทบ โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นหัวหน้าคณะ นอกจากนี้สั่งการให้มีการศึกษาข้อกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อย้ำจุดยืนของไทยในประเด็นระหว่างประเทศ โดยกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นผู้นำเรียนข้อมูลและความคืบหน้าให้พี่น้องประชาชนทราบต่อไป และในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการเชิญคณะเอกอัครราชทูตและผู้แทนจากหลายประเทศเข้ารับฟังการชี้แจงจากกระทรวงการต่างประเทศและคณะกรรมการ JBC เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ไปพร้อมๆกัน การทำงานของรัฐบาลและกองทัพเป็นเอกภาพทุกคนคือทีม thailand วันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเอง เรารู้สึกเหมือนพี่น้องคนไทยทุกคน ว่าการรักษาอธิปไตยของชาติปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนคือภารกิจอันสำคัญสูงสุด รัฐบาลจะไม่ยอมให้ใครมากลั่นแกล้งใส่ร้ายข่มขู่ วันนี้ถ้าไม่เคารพกติกาก็จะไม่ได้รับการยอมรับในเวทีโลกค่ะ หลังจากที่ทางด้านของนายกแพทองธารได้โพสต์ชี้แจงออกไปนะคะ ก็มีประชาชนชาวไทยค่ะ ที่ติดตามเรื่องดังกล่าวอย่างใกล้ชิดเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ ว่าเหมือนกับเป็นการแก้ตัวให้กับกัมพูชาให้เข้าใจตนเอง เราลองมาดูความเห็นบางส่วนกันดีกว่าค่ะ เช่น ฟังและอ่านที่เขียนลงมาเนี่ยพยายามตีความหมายเหมือนคุณกำลังอธิบายให้เขมรอย่าเข้าใจคุณผิดกับครอบครัวมากกว่าผลประโยชน์ของชาตินะครับเพราะขณะนี้เขาทำหนังสือฟ้องศาลโลกไปแล้วคุณมัวแต่ทำอะไรอยู่ครับเรียงลำดับความสำคัญของประเทศก่อนครับคุณคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหมือนพยายามอธิบายให้กัมพูชาไม่ให้เข้าใจนายกผิดนะคะนายกไม่ได้สั่งปิดนายกไม่กล้าหาญนายกไม่มีศักดิ์ศรีนายกเอื้อให้กัมพูชาทุกอย่างงงลาออกไหมคะทำได้แค่นี้เองเหรอคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวิจารณ์โดยสิทธิถ้าไม่มีสื่อสารมันก็จบวันแรกไปทำอะไรเฉลยวันที่2จบใบแดกไม่มีการแถลงข่าวเดินหุนหันหนีนักข่าวทางนั้นได้ทีก็ใช้จิตวิทยาเป็นต่อแก้ลำไม่ทันแล้วเป็นไงวันนี้ฟาดงวงฟาดหางเฉยเพราะช้าเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปิดด่านตัดเน็ตตัดไฟก่อนที่มันจะปิดด่านไปเลยมันปิดอยู่แล้วรออะไรแล้วค่อยมาเยียวยาเอาคนไทยเข้าใจอยู่แล้วจะพูดเพื่ออะไรตอบโต้ให้มันรู้ไม่ใช่รอให้มันปิดก่อนกลัวอะไรเขานักหนานายกมีผลประโยชน์แอบแฝงกับเขมรหรือไงเข้มแข็งหน่อยนายก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่คือกลั่นกรองแล้วใช่ไหมก่อนเผยแพร่คำบางคำคือแบบอะไรที่สิ่งที่ทำลงไปแล้วเป็นไปตามที่ว่า ขัดแย้งย้อนแย้งเหลือเกินแล้วตอนหลังปะทะเขมรบอกชัดเจนไม่เอา MOU 43 แต่ไทยจะรักษาไว้เพื่ออะไรในเมื่ออีกฝ่ายละเมิดจนไม่เหลือคำว่ามิตรภาพอย่างคุณว่าพอมาวันนี้ผลประชุม JBC ออกเขมรย้ำใช้ MOU 43 ยิงตอกย้ำว่ารัฐบาลไทยโดนเขมรลองใจแล้วมันก็รู้ว่าไทยไม่ยกเลิกแน่ๆมันมีอะไรที่ซ่อนเงื่อนงำเอาไว้ใน MOU หรอคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าด้วยความเคารพศาลโลกที่จริงไม่มี มีเพียงศาลฝรั่งเศสที่พยายามทำตัวคล้ายศาลโลกเท่านั้นและฝรั่งเศสก็คือประเทศคู่กรณีเก่าของไทยและกัมพูชาตั้งแต่สมัยยุครัชกาลที่ 5 ดังนั้นเรื่องนี้ต้องชี้แจงกับคนไทยทั้งประเทศให้ทราบทั่วกันและเตรียมตัวร่วมแรงร่วมใจกันให้ดีทั่วกันครับและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ